สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับวิบร้อยยี่สิบห้านะครับคันนี้ก็เป็น ร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับ อ่า เป็นเฟรมไฟเลี้ยวบังลมนะครับคันนี้นะครับ แต่ว่า เป็นคาบูนะครับ ไม่ใช่หัวฉีดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เราจะมานะครับถอดเฟรมออกนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ลูกค้านะครับ อยู่ทางนี้ครับ เครื่องยนต์ นี่ครับ เครื่องยนต์ลูกค้าก็ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาออกมานะครับ พร้อมที่จะ ไปประกอบกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ซีลนะครับ มีซีลอยู่นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็อ่าสองตัวนะครับ ซีลตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะงัดเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่านะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันจะรั่วซึมได้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ ลูกค้าเขา ตอนมานะครับ ลูกค้าใจดีมากนะครับ ก็ยกเครื่องนะครับออกครับ แล้วก็ เอาเฟรมใส่ประกบมานะครับ มาถึงให้เราทำเครื่องอย่างเดียว แล้วก็ยกประกอบให้นะครับ ก็อันนี้ เดี๋ยวถอดน็อตออกนะครับน็อตทองหมดเลย นะครับ ก็จะรื้อยากนิดนึง อันนี้ผมถ่ายกล้องหน้านะครับ วันนี้ จะได้เห็นการทำงานไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังสับสนงงกับ กล้องอยู่นะครับ ว่ามันอันไหนนะครับ บางทีก็งงๆนะครับ ถ่ายแต่กล้องหลังนะครับเพิ่งถ่ายกล้องหน้าวันแรกเลยวันนี้นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาวด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ด้วย แล้วก็ เอฟ ซี ชาวไทยนะครับ อ่า แล้วก็ ชาวเมียนมาด้วยนะครับ ที่ติดตามดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา นะครับ เอาซีลออกก่อน นะครับ อันนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องออกเพราะว่างัดออกแล้ว แต่ตัวนี้ลืมงัดออกนะครับ ก็เดี๋ยวแคะซีลนะครับ ตัวนี้ ซีลแกนเกียร์นะครับ ก็ของเดิมไม่เคยถอดเลยนะครับ อันนี้ จะแคะยากหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการแคะซีลนะครับ ตอนตอนผ่าเครื่องก็ลืมนะครับ ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ ถึงเห็นนะครับ เนี่ยอันเนี้ย ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนซีลนะครับอ่ะเราจะค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับนี่ครับ ไขควงปากแบนนะครับ ค่อยๆเคาะเข้าไป นะครับอ่า แล้วก็งัดออกนะครับ เบาๆ เคาะแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวแข็งเป็นรอยอีกนะครับรั่วอีกนะครับ พยายามเคาะด้านบนครับ อย่าไปงัดด้านล่างนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวมันเกิดเป็นรอยเงี้ย เดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันซึมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสเต็ปขับเล่นนะครับ ดันโลนะครับ ส่งงานสามเกียร์ จี พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ สามเกียร์ จี พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ระยะทางก็ น่าจะ สี่ร้อย เมตรครับ ประมาณนั้นนะครับ สามเกียร์นะครับ เกียร์สี่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกสบายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราดูที่สามเกียร์เป็นหลักก่อนนะครับ ถ้า ถ้าเกียร์สามเนี่ย นะครับ รถยังมาแบบ คือง่ายอ่ะ จี พี เอส ก็จะแข่งว่าหน้าไมล์ประมาณยี่สิบใช่ไหมครับ แข่งว่าหน้าไมล์ยี่สิบ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำ เกียร์สามเนี่ยวิ่งมาหนึ่งร้อยสามสิบบวกอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้น อ่าประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหน้าไมล์ในเกียร์สามจะอยู่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ตบสี่เนี่ยอีกสี่สิบเนี่ยห้าสิบเนี่ยมันวิ่งสบายอยู่แล้ว นะครับอ่ารถผมจะไล่รถแบบนี้แหละดูแค่สามเกียร์ นะครับดูแค่สามเกียร์ก่อนเวลาไล่นะครับ เพื่อที่ไม่ให้เครื่องมันช้ำมากแล้วก็ ถนอมเครื่องยนต์ด้วยนะครับ บางทีเราไม่ได้ดูเกียร์หนึ่ง สอง สามเลยไปไล่หมอบดูแต่เกียร์สี่เกียร์เดียวนะครับรถไม่ขึ้นทีนี้เราก็ ไล่หางมดีครับว่ารถเป็นอะไรนะครับบางทีก็ อาจจะต้องไล่แบบผมก่อนก็ได้นะครับ ไล่ดูแค่สามเกียร์ก่อนว่ามาเต็มไหมนะครับถ้ามาเต็มปุ๊บเกียร์สี่เนี่ย รถก็จะล่องได้อีกแต่ถ้าหนึ่ง สอง สามเนี่ยลากกล่องไม่อยากตัดเลยตัวนี้เป็นตัว S นะกล่องเดิมนะครับ เกียร์สามเนี่ยกล่องไม่อยากจะตัดแล้วนะครับไม่ไปแล้วตบสี่เนี่ยมาเต็มที่ก็สิบกว่ายี่สิบแค่นั้นแหละครับ อ่าอันนี้ก็ ทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะใส่ซีลแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ซีลแล้วก็ยกขึ้นนะครับ อันนี้มีประเก็นน้อยนะครับเนี่ยประเก็น สองมิลนะครับประเก็นสองมิล ก็เครื่อง ยิงทรายให้นะครับยิงทรายแข็งกลางเสื้อฝานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ซีลก่อนนะครับ ก็ใส่ซีลแกนเกียร์ก่อนนะครับ อันนี้ก็ซีลแกนเกียร์นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับดันเข้าไป ตรงๆเลยนะครับ ตามด้วยลูกบล็อกนะครับ นี่ครับ เข้าไม่สุดครับเคาะบนล่างเอา <laughs> นะครับค่อยๆไม่ต้องไปรุนแรงนะครับค่อยๆดันเข้าไป ตัวนี้มันเป็นยางอะครับมันหนึบอยู่แล้ว นะครับ อาการรั่วซึมมันจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับเนี่ยค่อยๆเคาะเข้าไป เบาๆนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ อยู่แล้วนะครับถ้ารั่วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ อ่ะอันนี้ก็นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับยกบนยกล่างหน่อยนึงนะครับ ถ้าใครแบบ ไม่เซียนก็เอากอเทปดำนะครับพันแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็เอากอเทปออกนะครับซึ่งจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่นี้ครับค่อยๆยกขึ้นยกลงไปนะครับ ใส่แบบบ้านๆนะครับ อ่า ผลลัพธ์ก็คือทำไงก็ได้ ให้ติดเครื่องแล้วน้ำมันไม่รั่วแค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะเลยพวกนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ จะถอดเฟรมออกนะครับโหเฟรมน็อตรวมกันหลายตัวมากเลยครับหลายเบอร์ ลูกผสมเยอะครับลูกผสมเยอะ อันนี้ อันนี้เป็นหกเหลี่ยม นะครับเป็นประแจ L อันนี้เป็นเบอร์แปด อันนี้เบอร์แปด เป็นน็อตแต่งนะครับน็อตทอง ก็มีหลายสีหลายเวอร์ชั่น ตรงนี้ก็เป็นน็อต เลดนะครับ นี้ก็หมดแล้วนะครับอ่า ต้องออกทีละหนึ่งข้างนะครับ ถ้าออกสองข้างมันจะหล่นนะครับ ได้ทีละข้าง อุ้ยนี่ครับ พอถอดเฟรมมาเพื่อนๆคาบู เคเหลี่ยมนะครับนี่ครับ เคเหลี่ยมนะครับอย่างอย่างใหญ่เลยสามสี่นะครับ ตอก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 แน่นอนครับแบบนี้นะครับจูนยากนิดนึงแต่ถ้าจูนลงแล้วนิ่งนะครับ วิ่งเนียน ไปครับเราเครื่องขึ้นกันครับต่อไป